อืมครับอ่ะครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้ก็มา ลุยงานโซลาร์เซลล์ต่อนะครับเป็นวันที่สี่นะตอนที่สี่นะครับวันนี้ก็ไป เบิกของมาฮะยามเช้าแล้วก็วันนี้ฟ้าครึ้มนะฮะเดี๋ยวจะมา test ชาร์จรถไฟฟ้าตอนฟ้าครึ้มด้วยนะครับ
ทำผมแป๊บเดียววันนั้นจะ
ครับวันนี้ก็มีซื้อข้อโค้งมาเพิ่มนะครับอ่าสิบหกมิลสีขาวแล้วก็ต่อตรงแล้วก็ หางปลาแบบแบนนะ ที่มาย้ำกระสายมันจะได้ขัน หน้าสัมผัสที่ติดลงกับ ตัวเบรกเกอร์ ดี ซี ได้มากหน่อยนะฮะหน้าสัมผัส เอาแบบนี้มานะเป็นแบบเสียบมาแหละแต่ว่าช่างมันจะเอามาใช้หน้าแบนของเขา โค้งต่อตรงแล้วก็ จะมา เสียบรถไฟฟ้าอีกนะครับเมื่อวานนี้ชาร์จหน่อยนึงแล้วก็กลับนะครับตอนเย็นแล้ว ตอนนี้ก็ขับมีใช้หน่อยนึงเหลือเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสิบหกโวลต์นะครับ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มั้งเนี่ยยังไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ยังไม่ขึ้นอ่ะ ต้องขาตั้งขึ้นหรือเปล่ามันขึ้น P อยู่ปะเดี๋ยวกด P ออก อ๋อตัดขาตั้งอยู่เดี๋ยวจะรู้ว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ เดี๋ยว ดูเปอร์เซ็นต์อ๋อหกสิบสามนะ เมื่อกี้ก็เมื่อคืนนี้ก็มีใช้ไปซ่อมตู้เย็นนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเค จะดูตอน ฟ้าครึมๆเดี๋ยวไปดูอากาศก่อนนะครับ อากาศครึมๆประมาณนี้นะประมาณแปด โมงหน่อยๆครึมๆฝนจะตกนะครับ ฟ้ามืดนะครับมืดครึ้ม นี่นะวันนี้ก็จะมี ก็ยังจะเหลือเดินสายกาวนะครับ จะเดินสายกาวลงมานี่ ต้องเดินสายกาวเลาะลงมานี่เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับ ตกหนักด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน ปาบ อ่ะเริ่มทำงานแล้วนะ เริ่มทำงานแล้วครับกระแส
ในซอยเนี่ยแป๊บเดียว
อ๋อต้องตั้ง ดี ซี อ่ะ
กินยาก่อน
อ่ะตอนนี้ฟ้าครึ้มนะครับผลิตได้ อ่ะตอนนี้ชาร์จนี่กินกระแสอยู่ สองจุดเก้า สองจุดเก้าหก นะครับ ตอนตอนนี้ก็คือ ถ้าครึ้มๆเนี่ยก็คือผลิตแอมป์ได้น้อยนะครับ อ่าอ่าเริ่มออนแล้ว ตอนนี้อ่าขึ้น สองจุดเก้าเก้า แล้วนะครับ โอเค อ่ะไม่เกินสามแอมป์นะตอนนี้
ประมาณสักสิบโมงครึ่งถ้ายังไม่มาวาน
อ่าไม่มีแดดสามแอมป์นะครับ
เดินให้กินยาด้วยสิบโมง
โอเค อ่ะเดี๋ยวตั้งวัดโวลต์นะครับ บวกลบเนาะ อ่า อ่าโวลต์น้อยก็ได้น้อยนะโหลดลงไปเยอะนะครับตอนนี้ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับ ตอนนี้คือเวลาฟ้าครึ้มนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดโวลต์นะครับ อ่า แต่ถ้าโวลต์ลอยก็ถ้าไม่มีโหลดก็จะสูงกว่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองปิดก่อนแล้วกัน อ่าปิด ปิดแล้วก็วัดโวลต์ลอยนะครับ อ่า โวลต์ลอย อ่ะโวลต์ลอยตอนนี้ได้เยอะนะสามร้อยสิบเก้านะครับ สามร้อยสิบเก้าโวลต์นะถ้าแดดจัดๆโวลต์จะลดด้วยนะครับจากการดูดู โอเคเปิดครับ เปิดอีกที แอมอีกทีนะครับ ตั้งเป็น ดี ซี ด้วยนะครับอ่า อยู่ที่สามแอมป์นะครับ สามจุด ศูนย์เก้า แอมป์นะครับ ก็คือสามแอมป์นะ สามจุดหนึ่งศูนย์นะอยู่ที่แดดนะถ้าแดดมากก็แอมป์ก็จะมากขึ้น นะครับ เวลาเรา ผลิตไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์ก็จะได้มากตาม แสงแดดด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับนี่ก็จะเดินข้อสิบหกมิลต่อนะครับ การตัดท่อ อ่ะอันนี้ก็คือ เอ่อแผไอ้ฝนตกเมื่อคืนนะฮะจะมีน้ำขังอยู่ อ่ะตอนนั้นก็ใส่กาวนะครับเพราะว่าใส่กาวต้องเอาท่อโค้ง แต่สาย พี วี มันอ่อนมันนิ่มมันลอยได้ถ้าเป็นฉากแต่ว่า พอใส่กาวสายสิบเนี่ยมันแข็งต้องโค้งแบบข้อโค้งนะครับ โค้งสายไฟนะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างแมวขอลุยงานต่อกันนะครับ เอาคร่าวๆเดี๋ยวนี้ก็ เตรียมสว่างสว่านมาเจาะยึด ยึดก้ามปูได้บางจุดนะครับจุดไหนที่ยึดได้ก็ยึดบางจุดไม่ได้ก็ ใช้เคเบิลไทรัดเอาอีกทีนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มีจุดใส่กาวนะใช้ตัวมิดแคมยึดเอานะครับ ก็ตัวนี้นะครับพ่วง แล้วก็เดินท่อสิบหกมิลนะไป ใช้ข้ององอขึ้นงอลงนะจากตรงโน้นนะครับ ช้ำรวมกัน ไม่ตัดสายนะครับ จริงสั่งไอ้ตัวประกับจับสายกาวอยู่แต่ที่ร้านเขาไม่จัดให้นะครับ จัดมิดแคมให้สองตัวก็เลยเอามา เอาเดินแบบนี้นะ เลาะไปทางโน้นนะครับ ลงไปด้าน หน้าบ้านนะครับ ต้องไปเดินข้างล่างต่อนะครับ โอเคครับทีนี้ก็ เข้างอใส่กาวลงมาแล้วนะครับว่าจะเข้าตรงนี้แล้วลงเดี๋ยวดูก่อนว่า จะเจาะรอยแยกข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะ ตรงรอยแตกด้านนอกนั่นนะครับ เพราะว่าด้านในบ้านเขาได้ยกระดับหลายรอบแล้วนะฮะอาจจะตอกไม่ลงนะเจาะสว่านอาจจะไม่ทะลุ จะทำอะไรก็ เจาะตอกแท่งใส่กาวก่อนนะครับก็มีดอกสว่านดอกยาวดอกเล็ก ค้อนนะครับแล้วก็ แท่งกาวโหลดนะครับยาวสองเมตรสี่สิบนะครับ สี่หุ่นห้าหุ่น ถ้ามาตรฐานก็ห้าหุ่นนะฮะไฟฟ้า โอ เคครับก็ใช้เจาะตรงนี้นะครับรอยร้าวนี่นะ ได้ตรงไหนเอาตรงนั้นนะครับเดี๋ยวต้องเจาะก่อนไม่ใช่เดินมาแล้วเจาะไม่ลงนะครับ จะงานเข้านะ ก็พยายามเจาะดอกเล็กก่อน มีรอยร้าวน่าจะลงได้ ราคาไม่ได้ต้องดูแนวท่อประปานะครับ ท่อประปาอยู่ทางโน้นนะครับ เขาทำใหม่ตรงโน้น ดอกเล็กไปสองดอกแล้วสุดท้ายดอกใหญ่นะฮะยี่สิบห้ามิลนะฮะ เทคนิคการเจาะต้องค่อยๆกดยกกดยกกดยกนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวจะฟุบลงไปแล้วดอกมันติดนะบางที ต้องระวังต้อง กดแล้วก็ยกขึ้นบ้างกดกดกดยกกดยกกดยกนะครับ อ่ะเจาะรูทะลุปูนแล้วก็ลองเอา แท่งกาวโหลดนะครับ แย่ลงแล้วก็กดลงนะครับดูลงไหมนะครับ ถ้าลงเขาก็จะกดลงนะครับอันนี้ลงอยู่ โอเค ลงแล้วนะครับ ก็ใช้สว่าน กระแทกลงก็ได้นะครับ เป็นค้อนก็ได้นะครับ ค้อนนี้ถ้าลงง่ายนะครับตอกลงกัน ก็ใส่ดอกอ่า โรตารี่ห้าสิบสามมิลนะครับ แล้วก็ปอกสิบหกมิล นี่นะ ปรับเป็นตัว ที นะครับ จับกระแทกลงนะครับ มานี้นะครับ แค่นี้พอก่อนนะรอต่อ แคมต่ออะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกดลงไปนะครับ จะกัดด้านข้างอีกทีก็ได้นะครับ นั้นต้องโป๊ปูนนะครับ โอเคประมาณนี้แหละอย่างนั้นก็รู้ว่าลงแล้ว ครับก็เดิน ร้อยใส่กาวนะข้องอโค้งไกลมาตอนนี้มีโค้งแคบอยู่ลองร้อยอยู่ลองร้อยดูก็ได้อยู่นะครับนึกว่าจะไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ ชิดมุม มุมซ้ายนะครับ ยึดกามปูมา สองตัวสี่ตัวนะครับ นี่นะจากฉากนี่นะ แล้วก็ลงมาตัวล่างตัวล่างนี้ต้องการ โค้งที่สั้นนะครับก็เลยได้ตัวนี้ ก็จะหมดพอดีตอนนี้ข้องอหมดต้องไปซื้อข้องอเพิ่มอีก หนึ่ง สอง สามขาดอีกสามตัวนะครับ โอเค หมดพอดี ท่อก็หมดพอดีนะครับ ซื้อมาเพิ่มอีกสี่เส้นนะครับ อ่ะโอเค เอ่อ ตัวนี้เนาะอันนี้ A ฮะ
A
A เป็นบวก
ไอ A B มันจะมีอันนี้
อ่า
A B มันยิงแค่นี้
อ่าอ่า
อันนี้เป็นบวกลบ
อ่า
ครับผม ซีที
บวกอ่าซี
เป็นบวกลบ
ที บวกลบยี่สิบสี่โวลต์นะ ขาวบวก
ขาวบวก
อันนี้อันนี้ขาวน้ำเงิน
ขาวน้ำเงิน
อ่าแล้วตัวต่อไป
เป็น ไอ สี่แปดห้า
อ่า C ไอ
อ่า
เอส สี่ แปดห้า
ครับผม
อ่า ไอ เอส สี่ แปดห้าต่อ
A ผมใส่
อ่า
A B มันจะมี A B มันจะมี mark บอกอยู่ของมัน
อ่า A อ่า A A ก็คือต่อมานี้มาอินเวอร์เตอร์
A มาเบอร์สี่
A มาเบอร์สี่นะครับ
B มาเบอร์สาม
B มาเบอร์สาม
ครับผม
โอเค คือระบบสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้โอเค
ไม่ อันนี้มันเป็น ไอ สี่แปดห้าก็ยี่สิบสี่โวลต์
อ่าอ่าอ่า อ่ายี่สิบสี่โวลต์ โอเค
เป็นสัญญาณ
แล้วตัวปลั๊กตัวนี้ อ่า
อันนั้นก็มันมี mark บอกอยู่แล้ว
มีกาว
แอล เอ็ม เป็นต้น
อ่าเดี๋ยวโอเค อ่าเข้า terminal นะครับ
ถ้ามีกดอ่าลาย
ลาย ลายน้ำอ่าน้ำตาลเนาะกลางกลาง neutral นะครับอ๋อเป็นแบบกดอ่ะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ W ก็คือ พี อี ก็คือกาวอ่ะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกัน ของของเว่ยนะครับ อ๋อต้องมีหัว
มี
อ๋อหัวแบบนี้เนี่ย
ไม่พี่มีครีมย้ำไหมแค่นั้น
อ่าคิมย้ำมีคิมย้ำมี
มีใช่ไหม
อ่าแต่ว่าแบบนี้ไม่มี
มี
มันย้ำตรงตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่
อ๋อตัวนี้แบบแบบรัดกอดนี่
เขาเรียกคอร์ดเอ็น
อ่าคอร์ดเอ็นนะครับ อืม เขามีมาให้ไหมในกล่องมีไหม มีไหมที่นี่มีไหม
ไม่มี
นี้ก็เปลี่ยนไป ซื้อสาย ที เอช ดับเบิลยู มา
ครับผม
สัก สองเมตร เส้นละสองเมตร เผื่อ ใช้สายอ่อนนะครับต้องมีครีมย้ำเฉพาะ อ่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกด ขากดปลั๊กมีกาวโอเคตัวนี้
พี วีมีสตริงเดียวนะ
อ่าสตริงเดียวก็ต่อ อ่า พี วี หนึ่งเนี่ย
นี่
อ่า
อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะ
อ่านี่ก็บวกลบ แบตเตอรี่เป็น K โวลต์นะใช่ไหมถ้าจะใช้แบตเตอรี่เป็น K โวลต์นะครับของรุ่นนี้ อ่าเป็นชุดของเขา Huawei จะเป็นรุ่นนี้ เป็นแบตอ่า I โวลต์นะครับ เอ่อ input สามร้อยห้าสิบ ถึงเก้าร้อยแปดสิบโวลต์สิบห้าแอมป์นะ output สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยสามสิบห้านะครับ โอ้ in ต้องสามร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ตัวนี่
อืมแบตจะมีห้ากิโลวัตต์กับรุ่นใหม่สิบกิโลวัตต์นะพี่ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะ
ครับ
อ๋อรุ่นรุ่นเก่านี้ประกันกี่ปีนะพี่
ประกันห้าปีครับ
อันนี้ประกันห้าปีรุ่นใหม่ประกันสิบปีนะครับแต่ราคาก็สูงเอาการอยู่
ใช่ครับแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าด้วย
ครับของตัวเองก่อนโอเคเดี๋ยวต้องโหลดแอป เข้าของโฮเว่ยเลยฮะไม่มีสแกนตรงนี้ฮะ
ไม่มีครับพี่พี่
อ๋อต้องเข้า Play Store ฮะ
ใช่พี่พี่หยุดถ่ายกัน
งานเข้าแล้วครับติดฝนนะพี่ ที่บนไฟฟ้าฝนตกหนักครับกทม จะเสร็จไหมเนี่ยโซลาโซลาร์เซลล์วันนี้ ฝนหนักเลยนะครับ รอฝนหยุดตอนนี้ ฝนตกฝนตกกทมตกหนักนะครับ เอกชัยบางบอนโอเคครับนี่ก็เดิน พองออกมานะครับลงนี่สกิปก้ามปูสิบหกมิล เก้าสิบนี่แล้วมานี่แล้วก็ ไอ้นี่เข้า อ่า หลักดินนะฮะหรือแท่งกาวโหลดนะครับตอนนี้บิดเกลียวหน่อย แล้วก็จะยึด แคมหัวใจทีนะฮะแล้วก็ค่อยเคาะเคาะลงนะครับแล้วก็ ใช้ปูนกาวโป๊กทีนะครับ ตัวกาวโป๊นะครับโป๊กทีพอดีฝนตกหนักนะครับ คือให้มันรัดท่อไว้แล้วก็ส่วนบนส่วนหนึ่ง โอเคครับนี่ขันยึดแล้วก็ตอกไปนะครับ ก็มิดก็พอแล้วนะครับแล้วก็โป๊กาว หรือจะเชื่อมก็ได้นะครับบักคีก็ได้หรือจะ ใช้หลอมก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แล้วก็ใช้โปกาวป้ายเลยนะครับ ก็ค่อยๆป้ายนะให้เนียบนะครับ จะได้เนียบงานโอเคครับ โอ้แล้วนะครับเดี๋ยวไปด้านในต่อนะครับประมาณนี้แหละ อ่ะก็เดี๋ยวจะมาต่อสาย พี วี นะย่ำหางปงหางปลานะครับ พอดีเบิกหางปลามาแล้ว ปลาแบบแบนมานะฮะจะได้ขัน เข้า terminal ได้ง่ายนะครับเข้าเข้าเบเกอร์ กับ surge ได้นะครับตรงนี้ โอเคขอดำเนินการก่อนแล้วก็ต่อสาย เอ ซี ให้เรียบร้อยนะครับ มีประมาณนี้ มีเปลี่ยนท่ออ่อน สี่หุ่นมานะครับสาย ที เอช ดับเบิลยู หนึ่งคูณหกแล้วก็ สามเส้นนะครับมี น้ำตาลฟ้าก็ line neutral ground นะครับแล้วก็ บอกสาย connector ปลั๊กมีกาวจะใส่ กาวคู่พานาโซนิกฝาพานาโซนิกเนาะ เอาบล็อกสองสี่จะใส่ปลั๊กตรง ประมาณแถวๆนี้นะครับเอาไว้ เช็คระบบ ไปเดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่ท่านี้หรือท่านี้นะจะได้ไม่เกะกะ เอาไว้ชาร์จใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับเผื่อไว้เช็คระบบแผงด้วย โอเคขอดำเนินการก่อนครับไม่สะดวกรีบ อ๋อมีตัวนี้ ลูกสกิดตัวนี้สิบอ่า สี่สิบหกนะสิบหกแอมป์ใส่ตรงนี้อ่ะก็จะใส่ตรงนี้นะ
รถเนี่ยมีเอกสารสำคัญทรัพย์สินมีค่าด้วย ก็เลยไปแจ้งความที่สภ.
อ่ะตัวนี้นะครับ
บางกล่ำเพราะว่าจริงๆแล้วคันนี้ก็คือของเธอ เธอซื้อก่อนที่จะอยู่กินกับแฟนคนนี้ด้วยซ้ำนะคะ ไปถามช่างทำกุญแจที่มาเปิดรถเนี่ยก็ได้รับคำตอบบอกว่า
โอเค ก็เดี๋ยวต้องกดใส่ทีนะ ตอนนี้ก็ใส่เป็นสี่สิบหกแอมป์นะครับเผื่ออะไรช็อตอะไรนิดๆหน่อยๆจะได้ตัดนะครับ ไม่ให้ใส่แอมป์มากเกินไป
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ตำรวจไทยก็ประสานกับทางการมาเลเซียช่วยติดตามเอารถกระบะคันนี้คืนแล้วค่ะ
โอเค
ส่วนผู้ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ย ตอนนี้สภ.สะเดาก็กำลัง
อ่ะแต่ตัวนี้คงคงจะใส่เป็น connector นี่เอานะครับ พออ่อนเอาก็จะง่ายนะมันใกล้ๆเองจะออก แล้วก็เข้า พี วี แล้วก็ ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับขา output ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็ ตัว เสา Wi-Fi เนาะ ตัวนี้ก็แค่มาเสียบโอเค ตัวนี้สวิตช์ก็ดูว่า off อยู่นะฮะ off อยู่ เกอร์ปิดโอเคเดี๋ยวขอย้ำดำเนินการกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวมาต่อสาย ซี ที นะครับ ซี ที ไปโหลด สีขาว ไฟยี่สิบสี่โวลต์นะ ซี ที สีขาวเป็นบวก สีน้ำเงินเป็นลบนะครับ ซี ที เอ่อ ต่อตามนี้ สีขาวไปทางโหลดนะครับลายนะลาย N ไม่ได้ต่อ คอมลาย สีขาวไปโหลด ต้องปิดไฟนะครับพอดีเมื่อกี้ เพราะ ซี ที ต้องคล้องนี่ตรงนี้คล้องไม่ได้เพราะนี่ตรงนี้มาคล้องมาสองเส้นนะครับลายสองเส้น สีขาวทางโหลดเช็ควัดแล้วนะครับตอนนี้เป็นลายนะลายนี้ เส้นนี้เป็นสายไฟนะครับ เฉลยมันเห็นพอเห็นนะครับแดงๆ สีขาวไปโหลด ก็ต้องปลด ซี ที คล้องนะครับ เพราะข้างล่างคล้องไม่ได้มันสองเส้น โอเคคล้องไปแล้วนะ ใส่ท่ออ่อน ขาวทางโหลดด้วยนะ มันก็ฝั่งนี้ได้ดูซ้ายละ โอเค เป็นเครื่องเล่นแอมไม่ใช่หรอก ว่าตอนนี้เป็น รุ่น Square D นะครับ ต้องปิดตู้กัน โอเครีบสับไฟขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ลอยสายทะลุไปข้างนอก ทีหนึ่ง คร่าวๆส่วนตัวด้านนอก ก็เดี๋ยวประกอบอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอนเทนาเสาอากาศเนาะไอ้นี่บวกลบ พี ซี ไอ้ พี วี หนึ่ง แดงบวกดำลบนะครับ ต่อเข้านี้ เข้าบวกลบเบเกอร์ ดี ซี สิบเอ่อ สี่สิบหกนะสิบหกแอมป์นะครับ ตัวนี้สาย เอ่อ อ๋อ ซี ที ต้องร้อยมานี่ ตัวนี้ก็ ซี ที เหมือนกันนะครับ จะเป็น แดงเนี่ย แดงดำนี่สี่เส้นเข้าจุดนี้ เอาตรงนี้นะครับปลั๊กไฟ ไอ้สายสายเอา เอ ซี เอานะครับ จุดนี้ อ่ะโอเคครับนี่ก็ต่อ สายเมนนะครับ เมนมาจากตู้เนาะ ร้อยสาย ซี ที มาตรงนี้ใส่ท่ออ่อน หนึ่งนิ้วนะครับร้อย ซี ที มาด้วยแล้วก็สายไฟ ใช้เป็นสายของโซล่านี่แหละแต่ย้ำหางปลานะครับ นี่ N L นะครับพ่วงมา surge นะครับ พ่วงมาหอ surge ส่วน ซี ที ซี ที สีขาวเข้านี่นะครับ สีขาว I บวกนะครับขาวบวกน้ำเงิน น้ำเงินขาวนี่เข้าลบนะครับแล้วก็ เอ บี เอ บี ก็ต่อกันเลยนะจะมีเขียนอยู่แล้วนะ เอ บี โอเค แล้วฝั่งนี้ก็เข้าอ่า สามขาสามกับสี่นะครับ สีน้ำตาลเข้าเบอร์สี่นะครับ สีดำเข้าเบอร์สามนะครับ ตัวมิเตอร์ ซี ที นี่นะ กันย้อนนะครับมิเตอร์กันย้อน คือผลิตไฟตามไม่มากไม่มากเกินไปนะครับไม่ให้ ล้นออกไปที่มิเตอร์หน้าบ้านนะครับ มีอะไรอีก ดี ซี อ่ะ ดี ซี ก็ต่อแล้ว ดี ซี มานี่ ดี ซี สิบหกอันนี้สามสอง อ่าตอนนี้ก็รอจากชุดนี้นะครับ ชุดขาเนี่ย อ่าขาเสียบ connect อ่า power อ่าปลั๊กออกนะครับปลั๊กทั้งออกทั้ง in นะครับ ปลั๊กไฟเข้าสองร้อยสิบโวลต์แล้วก็ ความถี่ก็ลิงก์มาเข้าจะเข้านี่หัวเมน นะครับหัวตัว เบเกอร์นะครับสามสองหรือเปลี่ยนเป็นสิบหกก็ได้นะถ้าแอมแอมมันน้อยแต่ว่าตัวไหนช่างแมวใส่สิบหกไว้แล้วนะครับนี่เผื่อเผื่อเพิ่มเป็นสอง string นะครับ เผื่อแอมมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเบเกอร์ ก็ทำเผื่อไว้เผื่อเพิ่มนะครับเผื่อเพิ่ม เพราะว่าด้านในก็ใส่สิบหกไว้แล้วนะครับถ้าช็อตอะไรก็ให้สิบหกตัด อันนี้ก็เอาไว้ปิดเปิดเฉยๆแล้วก็สายเมนด้านใน อ่ะด้านในเข้าไปนี่นะครับพร้อมกับสาย ซี ที เนี่ยตัวนี้ มีความกาวเดี๋ยวดูด้านในนะครับ
บุคคล คลาส บี ซี สอง นะคะ เหรียญทองแรกให้ทัพบ็อกเซียในศึกพาราลิมปิก
ตัวนี้ก็เข้านี่
สองพันยี่สิบสี่ สกอร์รวม หกต่อหนึ่ง
เข้าตรง
เป็นเหรียญทองที่สองของทีมชาติไทย
ท่อเก่าเนี่ยนะครับ
และบ็อกเซียไทยยังได้มาอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากวัชรพลวงศาในคลาสเดียวกันด้วยนะคะ
แล้วก็อ่า N ก็เป็นนี้เข้าหางปลาสีดำนะครับ
แล้วก็มีชัยวัฒน์รัตนะมาใหม่ล่าสุดนะน้อง
ลายก็เข้าลูกสกิดนี่นะ ตัวนี้นะครับ
ล่าสุดเลย
สิบสองนะครับ
ทุบสถิติพาราลิมปิกคว้าทองที่สามไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เอ้ยสี่หก ใส่สิบหกแอมไว้นะครับ เผื่อมีอะไรช็อตจะได้ตัดเร็วนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้ลูกสะใภ้มาพรุ่งนี้ไม่
อ่ะนี่ก็
มาที่หนังสือ
ค่อยๆเปิดไปนะครับตอนนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ ครับนี่ก็เจาะดูเตรียมใส่ connector ไว้นะครับ จะใส่สี่หุ่นนะครับจะได้ดูเล็กหน่อยตัวนี้ก็จะเจาะยึดก้ามปู เรียงกันแถวนี้แหละจะได้ไม่ต้องใส่รางใส่รางก็จะใหญ่เทอะทะอีก เจาะอย่างนี้แหละ นี่ก็ดูสวยดีเหมือนกัน ก็ขาดอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ยังไม่เรียบร้อยพอดีปัญหาฝนตกนะครับไม่งั้นก็เสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่เซตอย่างเดียวยังไงก็ต้องรอแสงแดดอยู่ดีมืดละ มืดแล้วนะครับวันนี้โอเค โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดติดตามตอนต่อไปครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ชมงาน กับพลังงาน โซลาร์โซลาร์เซลล์นะครับไฟฟ้าบ้านสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ เอ ซี